มีคนถามเซนเยอะมากว่าที่โอ๊กแลนด์อะหางานยากไหม แล้วถ้าทำงานอะค่าครองชีพอะจะอยู่ได้หรือเปล่านะเซนก็จะมาตอบให้ฟังนะทุกคน คือบอกเลยว่าโอ๊กแลนด์อะหางานยากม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 ากแต่ว่าเนี้ยก็บอกก่อนเลยว่าขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะทุกคน ซึ่งเพื่อนเซนามาถึง ห้า วันอะเขาได้งานเลยก็มีนะทุกคน แต่ว่าคือเลเวลภาษาก็เท่ากันด้วยนะ เซนคิดว่าอยู่ที่ดวงมากกว่าเนอะหรือว่าอาจจะอยู่ที่อะไรไม่รู้เซนก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งตอนเนี้ยเซนอะอยู่มาสี่เดือนแล้วเซนอะไม่มีงานเลย แล้วก็คือ ตั้งใจจะไม่หางานตั้งแต่สามเดือนหลังแล้วอะทุกคนเพราะคิดว่า เออพอแล้ว <laughs> เพราะว่าแบบหางานเยอะมากบอกเลยว่าเป็นการสมัครงานที่แบบว่าเป็นร้อยที่แล้วอะสมัครงานเยอะที่สุดในชีวิตมากๆแล้วอะก็คือที่ไทยยังไม่เคยหางานเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะทุกคน ซึ่งแบบว่าคนถามเยอะมากเซตเรื่องแบบหางานยากไหมก็ตอบเลยว่ายากแต่ว่าจะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเพราะบางคนมาถึงได้งานเลยก็มีซึ่งเซนก็ตอบไม่ได้เนอะว่าเพราะอะไรนะทุกคนก็อยากให้ลองชั่งใจก่อนว่าแบบเฮ้ยเงินอะถ้าอยากมาแนะนำเลยว่าควรมีเงินให้ครอบคลุมทั้งหมดที่เราจะมาอยู่สมมุติเซนมาอยู่หกเดือนใช่ไหมคะทุกคนทุกคนก็คือแบบก็ต้องมีเงินเผื่อหกเดือนเผื่อฉุกเฉินเผื่อเราแบบหางานไม่ได้จริงๆอะไรเนี้ยคือแบบเป็นข้อแนะนำที่แบบว่าทุกคนห้ามมาตายเอาดาบหน้าเด็ดขาดนะคะนี่ก็คือบอกไว้เลยเนาะ